มาอยู่หลายวันขนาดนี้นะคะ ทุกคนเรื่องมดเรื่องแมลงตัวนี้เอาอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เราก็โดนป้ายยามาจากช่องพี่ใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำยาสมุนไพรนะคะ ทุกคนใช้ฉีดไล่มดไล่แมลงนะคะ ปรากฏว่าเราอยู่มา 7 วันนะคะ พื้นเต็นท์เราไม่มีมดเลยเนาะพี่สอนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ฉีดไปก่อนนะคะ ทุกคนฉีดตามพื้น แล้วก็ค่อยปูกาวชีตนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราอยู่นะคะ เราก็จะคอยมาสำรวจอีกทีว่าเขามีปลวกมีมดไหมนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาตัวเนี้ยฉีดพ่นไปรอบๆเต็นท์เราด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ทำอาหารนะคะทุกคนทำอาหารทำกับข้าว
ฉีดเพิ่ม
ตัวเนี้ยเราก็สามารถฉีดได้นะคะ เพราะว่าต่อให้ไม่มีมดอยู่เดิมนะคะ เวลาเราทำกับข้าวเนี่ย เขาได้กลิ่นเขาก็จะมาหาเราเนาะทุกคน ขวดเนี้ย500 ml นะคะ เราซื้อมาแล้วเราก็เอามาลองใช้ดู ใช้2-3ทริปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาสมุนไพรนะคะ ไล่มดไล่แมลงไล่ยุงทุกชนิดนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ ในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีเบบีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจเผื่อใครหาอยู่ก็ไปกดได้เลยนะคะ